เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนี่ครับผมยินดีรับเข้าสู่ช่อง FANJA นะครับวันนี้เรามาในคอมโบซับทีมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนเลยนะครับ skill แรกนะผม skill ชุบเพื่อนไวนะครับผมทำให้เราเนี่ยชุบเพื่อนเร็วขึ้นนะครับ skill ที่สองเพิ่มความอึดให้กับตัวเองนะครับจัสตินนะครับ skill ที่สามเป็นของโอริเวียนะครับเมื่อเราชุบเพื่อนนะครับจะทำให้เลือดเพื่อนเนี่ยขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็ skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นของเคนตะนะครับอันนี้ก็สร้างโล่เวลาที่เรากำลังชุบเพื่อนนะครับหรือว่าเวลาที่เรากำลังจะเข้าไปช่วยเพื่อนเนี่ยจะทำให้เราแบบรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับเอาเลยครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเพื่อที่จะให้เห็นผลได้ชัดเจนที่สุดนะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สอง skill นะครับก็จะมีชุบเพื่อนไวแล้วก็โอริเวียนะครับ skill แรกนะครับผมชุบเพื่อนไวเนี่ยก็เพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมชุบเพื่อนไวนะที่นี้ไม่ใช่แบบว่าเข้าวงชุบนะครับคุณผู้ชมแบบว่าไปดึงเพื่อนนะครับดึงเพื่อนไวขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยมีจังหวะที่ให้เพื่อนเราเนี่ยขึ้นมาช่วยเราได้นะครับถ้าศัตรูดันมานะผมได้ลองดูแล้วนะครับคุณผู้ชมเออมันเร็วขึ้นมากนะครับหลังจากที่เราดึงเพื่อนเสร็จเนี่ยผมเลือดของเพื่อนเนี่ยจะทำการเพิ่มมา ห้าสิบ เอช พี นะครับถ้าบวกกับ skill ของโอริเวียด้วยเนี่ย skill ของโอริเวียหลังจากชุบเพื่อนเนี่ยจะเพิ่มมา แปดสิบ เอช พี เลยนะครับรวมกันเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอช พี นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเกินครึ่งหลอดมาเลยนะครับเอ้ยงัดหัวไม่ขึ้น โอ้ยโดนแล้วเออเจ็บมากแล้วเพื่อนใส่เลย สวยสำหรับทีมมันนะสวยมากเลย <laughs> เก็บสองเลยเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเกมแรกเกมแรก ต่อให้ก่อนกูเห็นตูดใช่ไหม
เมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหมใช่เลยเจ้านายพวกเราทุเรศมากเลยนะโอ้ยบ้าเอ้ย
ช่วงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นผมเอ่อใส่ชุดนี้บ่อยหน่อยนะครับผมผมรู้สึกว่าใส่ชุดนี้แล้วแบบตัวมันเบาดีนะครับผมไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งแล้วมันแบบก็ลมมันเย็นอ่ะมันลมมันมันเบาอ่ะมันรู้สึกมันพิ้วนะครับผมน่าจะคิดไปเองนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะตามใครสักคนหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าตามตัวตึงคนนี้ไปเลยแล้วกันนะครับคอมโบนี้เนี่ยถ้าไม่รักเพื่อนจริงนะครับผมไม่เอามานะเออต้องเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆนะถึงเอาคอมโบนี้มานะครับส่วนตัวผมเนี่ยเอามาไม่ค่อยเข้ากับการเล่นของผมสักเท่าไหร่นะปกติผมจะวิ่งคิววิ่งล่าอย่างเดียวนะครับพอเอาคอมโบชุบมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเข้าอะนะ ต้องเป็นคนที่แบบวิ่งตามเพื่อนจริงๆอะนะครับถึงจะเอามาเนี่ยอุ้ย เรารอให้นายล้มอยู่นะเพื่อนรีบล้มนะ ว้ายจะ เออล้มไปดิหมายถึงผมนี่แหละล้มไปดิเออเออเออสุดท้ายเออ ผมว่าไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมเองต้องเจอวิกเตอร์ของข้าแล้วแหละจังหวะนี้นี่ครับเพื่อน นายต้องล้มให้เราสักครั้งหนึ่งนะเราขอร้องแหละสักครั้งหนึ่งนะครับใครก็ได้นะล้มไปเถอะ ตามใครหน้าล้มดีวะคุณผู้ชมเสื้อขาวดีไหมหรือว่าคนนี้เอาไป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 นำเลยนำเลยเร็วๆ รีบล้มด้วยนะเดี๋ยวเราอยากชุบขอร้องใครก็ได้สักคนหนึ่งเจอวิกเตอร์คู่เราแน่บอกเลยเราไม่ไหวแล้วสองเกมแล้วนะ ยังไงเพื่อน มาแล้วมันมาแล้วเออสวยยิงมันไป เฮ้ยข้างหลังอยู่คนเดียวด้วย เรียบร้อยสวยมากเพื่อนล้มสวยเดี๋ยวเรากำลังไปเอาละครับผู้ชมกำลังจะได้เห็นการชุบของผมนี่ครับ ดูดึงอย่างไวดึงอย่างไวแล้วเลือดเพื่อนนี่แบบขึ้นมาเกือบเต็มหลอดแล้วล้มไปหนึ่งฮะจังหวะนี้เรียกเพื่อนมามีไหมมีเพื่อนไหมมีเหมือนเราหรือเปล่าเรามีเพื่อนนะ เรามีเพื่อนนะซ้ำไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เห็นตูดใช่ไหม
เอาเลยครับผู้ชมตานี้ทีมเราต้องได้เฉิดฉายครับเอาตัวตึงไปแล้วครับผู้ชม เหลือตัวเดียว รูดรูดรูดเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเจอคอยเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สอง skill นะครับก็จะเป็นของไทวากับโอริเวียนะครับผมสอง skill นี้นะครับสำหรับสาย support นะฮะอีกสอง skill เนี่ยขึ้นอยู่กับการเล่นของคุณผู้ชมเลยนะครับผมเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วฮะ ไปเลยเพื่อนเรารอชุบอยู่ <laughs> อุ้ย แล้วจังหวะนี้เปิดโล่วิ่งใส่อย่ามายุ่งกับเพื่อนเราบอกเลย ล้มไป สวยมาก เอา skill ชุบเพื่อนมาเหมือนไม่ได้เอามา ผมว่าถ้าลองเอาไปเล่น map ใหญ่เนี่ย combo นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวว่างๆผมต้องลองเอาไปเล่นดูบ้างแล้วนะครับผม skill ของเคนตาเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะมันแค่รับ damage ด้านหน้านะแต่ว่าไม่แน่อาจจะเป็น combo แบบสายอึดอะไรอย่างนี้นะเออน่าลองเหมือนกันนะครับผมทั้งจัสตินทั้งเคนตะอายาโตะโอ้ถ้าสาม skill นี้มาอยู่ด้วยกันนี่ผมว่าน่าจะอึดเอาเรื่องเหมือนกันนะผมไม่ได้ซื้อปืนไกลมานะคุณผู้ชมตอนแรกกะว่าจะวิ่งไปชาร์จเอาเราเพื่อนล้มสองคนเลย เรากำลังไปเพื่อนอาจจะวิ่งช้านิดนึง อย่ามาแล้วเจอปืนคู่ระยะนี้หน่อยเป็นไง นี่แน่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจึ๊กอะจึ๊ก มา เออมาดิมาดิ โอ้ไม่ไหวคุณผู้ชมโดนยิงตูดก่อนตั้งแต่แรกนะครับ เกมนี้เราต้องชนะให้ได้นะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทางนู้นกันหมดเลยต้องตามเพื่อนก่อนนะครับเอา skill ชุบมาต้องได้ใช้ไปลุยเลยเพื่อนเรามาแล้ว ให้แทงให้เราแทงให้ไหม โอ้ยแต่แทงระเบิดไม่น่าไหว <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน เอาแล้วโดนระเบิดมาเรามา ได้ใช้แล้วแหละ skill เราวันนี้ปื๊ดไม่เป็นไรเพื่อนเราดึงไวปั๊บนี่โอ้ยจะจะ เฮ้ยสองเลยเหรอ นี่ล้มสองไปดีมาสองก็ล้มสองอ่ะเออบอกเลย เออเราดึงเพื่อนอีกรอบนึง เลือดเพื่อนนี่ขึ้นมาเยอะมากเลยครับผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดนะครับผมใครเห็นก็ว่าตายนะ เดินทางมาถึงรอบตัดสินเลยครับผู้ชมไปประตูนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเราเฝ้าตรงนี้เองเพื่อน โอเคนายไปทางนู้นเอ้ยอุ้ยระเบิดควันก่อนเลยแล้วกันนะครับคาถานินจาพรางตัว จวบ อุ้ยระเบิดอู้แล้วโดนด้วย พรางตัวอยู่พรางตัวอยู่ พรางตัวอยู่ พี่พรางตัวอยู่ไอ้น้องไม่เห็นเหรอไม่เห็นใช่ไหมล่ะไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนเข้าประตูวาร์ปมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน นี่ไงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้วเปิดโล่มาแต่ไกลแล้วเปิดโล่มาแต่ไกลตกใจดิเห็นคนแก้ผ้าวิ่งมาหาแบบนี้ต้องมีตกใจกันบ้างแหละเหลือสองตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชม แล้วเหมือนจะอยู่กับเพื่อนเราหมดเลยนี่ครับ ต้องรีบไปเอ้า อุ้ยเราล้มสอง เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมน่าจะชุบไม่ได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จึ๊บ ใจเย็นแม่นาง โอ้คนนี้เขาตึงอยู่นะ คนนี้เขาตึงนะ เขาตึงนะดูดิ โอ้เออไม่ไหวครับผู้ชม สำหรับคอมโบวันนี้เนี่ยผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าไม่รักเพื่อนจริงเนี่ยไม่เอาคอมโบนี้มาแน่นอนนะครับผมผู้ชมก็ลองไปเล่น map ใหญ่กันดูนะครับผมคิดว่าน่าจะ work อยู่นะครับสำหรับจังหวะที่แบบชลมุนแบบกันหลายๆคนเนี่ยนะแล้วเราได้ชุบเพื่อนขึ้นมาสักคนสองคนเนี่ยผมคิดว่าเกมอาจจะพลิกได้เลยนะครับผมเอาละครับผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับจุ๊บๆ